สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องแบ่งปันแนวทางคนชอบตัวเลขนะคะ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์หุ้นฮานอยนะคะ ประจำงวดวันที่ 25 มีนาคมนะคะ 2563 นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แอดในการคิดคำนวณ สูตรเด็ดๆมาฝากกันเป็นประจำทุกวันเลยค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการตัดสินใจทุกครั้งด้วยนะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดกันได้นะคะ และในวันนี้นะคะในตารางของเราก็จะมี และกำลังวันในวันนี้นะคะ ก็จะมี 6 5 1 และ 4 ค่ะ สามารถจับคู่เองเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าท่านใดที่จับคู่ไม่เป็นนะคะ ก็สามารถดูตามที่แอดได้จับไว้ให้ได้เลยนะคะ และอีกหนึ่งตัวนะคะ และชุด 3 ตัวของเรานะคะ ในวันนี้ก็จะมี 421 สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้แอดด้วยดีเสมอมานะคะสำหรับงวดที่แล้วเป็นอย่างไรก็สามารถเข้าไปรับชมได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ